สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะชวนมาตัดหิ่งกะหล่ำสวยๆนะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะ กะหล่ำที่เราตัดหัวไปแล้วนะคะ ตัดหัวไปแล้วเขาก็จะมีหิ่งขึ้นมาเยอะนะคะนะใช้จิ้มน้ำพริกได้นะ ใช้ฉาบจิ้มน้ำพริกลองมาดูนะคะ ดูต้นนี้นะ มีทุกต้นเลยลองมาดูตัดเลยนะจ๊ะตัดเลย ตัดเลยตัดก็ยังงอกมาให้เราอีก ตัดหิ่งกะหล่ำกันจ้า สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆลองมาดู เดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่อีกนะคะ ตัดไปเรื่อยๆได้ทั้งหัวได้ทั้งหิ่ง นี่วันนี้มาตัดหิ่งกะหล่ำจ้า มีอีกต้นหนึ่ง ลองมาดูนะคะ ฉาบจิ้มน้ำพริกกะปิ ยังอร่อยเลย เราไม่ทิ้งนะคะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเขาเรียกหิ่งกะหล่ำนะคะชาวไร่ชาวสวนก็อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่เราตัดแล้วเขาก็ยังออกมาให้เราเห็นไหมคะ นี่เป็นกะหล่ำแบบนี้นะกะหล่ำแบบนี้ เป็นหัวแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็จะมีหิ่งออกนะคะ เพื่อนๆลองมาดู นี่เขาเรียกหิ่งอู้อันนี้ยังสวยเลย โอ้โห สวยมากเลยหิ่งกะหล่ำ นี่ยังสวย เก็บเลย เก็บไปขาย เก็บไปขายได้ทั้งหิ่งทั้งหัว มาดู โอ้สวยมากเลย สวยจริงๆโอ้ยหิ่ง